วันนี้เรามาพบกับรถที่ทุกคนรอคอยมาเนิ่นนานนะครับ nextgenranger Raptor สวัสดีครับ ผมเต้อานนท์สุขันธกุลนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford RMA นะครับ นี่เลยครับข้างๆผมเจ้า Ranger Raptor นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,869,000 บาทนะครับ สีมีทั้งหมดให้4สีครับ สีที่ทุกคนเห็นเป็นสีใหม่เป็นสีพิเศษนะครับ ก็คือสีส้มนะครับ แล้วก็จะมีสีเทา มีสีขาวและสีดำทั้งหมดให้สีสีสำหรับลูกค้าเลือกเลยนะครับ มีการอัปเกรดและมีการปรับเปลี่ยนใหม่เนี่ยผมให้เลย 3 อย่างหลักๆ เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเครื่องยนต์ ช่วงล่างและระบบเทคโนโลยีที่ครบครัน เดี๋ยวเราพาไปดูอย่างแรกก่อนเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้มีการอัปเกรดใหม่ครับ จากตัวเก่า 2.0 ลิตรนะครับ ตัวนี้เพิ่มเป็น 3.0 ลิตรนะครับ เป็นเครื่อง V6 EcoBoost Twin Turbo นะครับ ให้แรงม้าถึง 397 แรงม้า แรงบิดถึง 583 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 10 สปีดนะครับ แล้วก็ใช้เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ด้วย เป็นโช้คฟ็อกครับ แต่เป็นโช้คฟ็อกแบบไร้วาล์วนะครับ ก็คือจะปรับเปลี่ยนตามในเรื่องของถนนนะครับ จะเป็นโช้คไฟฟ้าได้ด้วย ก็คือสามารถปรับมือเราเองได้ด้วยนะครับ หรือเปลี่ยนโหมดเนี่ยโช้คก็จะปรับตามโหมดที่เราเลือกได้เลยนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างของเจ้าตัว Raptor ตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีผมขออนุญาตยกตัวอย่างหลักๆมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราลอง test ได้กันนะครับ ก็คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเสียงท่อครับ เสียงท่อปรับได้ถึง 4 เสียง ต้องการขับเงียบๆอยู่ในหมู่บ้านก็ปรับเสียงเงียบได้ หรือต้องการความสนุกสนานปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ หรือไปลุยไปถนนขรุขระต้องการใช้ความเร็วและเอาเร้าใจด้วยก็ปรับไปโหมดบาฮาได้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันดูครับว่าเสียงแต่เสียงเป็นยังไงบ้างไปครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในตัว nextgenranger Raptor แล้วนะครับ ในเรื่องของสีตกแต่งเนี่ยจะเป็นสีโทนสีส้มนะครับทั้งคันรถเลยนะครับ แต่ละอย่างมีโหมดการปรับด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยก็สามารถปรับได้ถึง 3 โหมด โช้คครับปรับได้ 3 โหมดเช่นกันท่อนะครับปรับได้ถึง 4 โหมด และยังไม่พอครับโหมดการขับขี่ยังมีให้ปรับได้ถึง 7 โหมดอีกต่างหากนะครับ ยังไม่พอครับรวมเรื่องของระบบขับเคลื่อน ระบบขับเคลื่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะมีแค่ 3 โหมดให้เลือกก็คือ 2H 4H และ 94L นะครับ ตัวนี้มีเพิ่มครับเป็น 4A 4A ก็คือการขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ซึ่งรถจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการขับแต่ละล้อด้วยตัวของเขาเอง ปรับเปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยีแล้ว ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเกียร์ตัวโหมดการขับขี่เครื่องยนต์แล้ว เรื่องความบันเทิงก็ไม่แพ้เช่นกันครับผมเรื่องความบันเทิงสังเกตไหมครับเป็นลำโพง B&O นะครับเป็นลำโพงแบรนด์ด้วยขับก็สนุกเพลงก็มันนะครับขับมีความสุขมากๆนะครับเทคโนโลยีนะครับที่ใส่เข้ามาในเจ้าตัวนี้ที่เป็นพิเศษเลยคือระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะ 2.0 ถอยจอดอัจฉริยะ 2.0 ทำอะไรได้บ้างทำแบบไหนได้บ้างครับอย่างแรกเลยครับ ช่วยจอดแบบเทียบข้างได้ครับก็คือแบบริมฟุตบาทจอดริมถนนหรือ ขวางเขาหรือว่าจอดด้านหน้านะครับ2ก็คือระบบช่วยจอดแบบเข้าซองจอดนะครับเข้าซองจอดตามคันข้างๆได้เลย3ครับในเมื่อเขาช่วยจอดเทียบข้างได้แล้วบางทีจอดใกล้กันมากเกินไปออกไม่ได้ตัวรถมีระบบช่วยออกจากช่องจอดแบบเทียบข้างให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองสาธิตและลองเล่นในเรื่องของระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะกันซึ่งสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยก็คือเราไม่ต้องจับแม้แต่พวงมาลัยคันเร่งเราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกก็ไม่ต้องเหยียบแม้แต่ตัวเกียร์ครับเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยรถจะจัดการและทำหน้าที่ให้เราเองโดยทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าวิธีการทำงานหรือใช้งานระบบช่วยถอยจอดเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับวิธีการใช้งานง่ายๆครับเข้าเกียร์เดินหน้า นะครับแล้วก็กดตัว P นะครับ มันจะมีโหมดให้เลือกนะครับที่หน้าจอเราก็เลือกแบบ จอดแบบเข้าซองนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเราจะจอดฝั่งขวาก็แค่เปิดไฟเลี้ยวฝั่งขวานะครับสัญญาณจะหาฝั่งขวาและเราก็ปล่อยไหลครับตอนนี้เรายังต้องขับอยู่นะครับ ไหลไปเรื่อยๆจนขึ้นตัวสีแดงก็คือให้หยุดรถนะครับ แบบนี้นะครับพอเราหยุดรถปุ๊บ เข้าเกียร์นะครับไปที่เกียร์ N แบบนี้นะครับปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่ม P ตัวนี้กดค้างนะครับ รถจะทำการถอยจอดเองนะครับ รถก็จะค่อยๆจอดค่อยๆจอดนะครับ หามุม โอเคพอได้แล้วเขาก็จะหมุนพวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์ให้เองนะครับแล้วก็ขับเดินหน้านะครับให้เราเห็นกล้องเนี่ยเรามองกล้องได้เลยทางข้างหน้าและถอยหลังนะครับ สักครู่นะครับ กำลังหามุมอยู่ ค่อยๆหามุมนะครับรถก็จะถอยช้าๆครับใช้ความเร็วไม่เยอะ นะครับแต่สมมุติเล่นๆในกรณีที่ตกใจสมมุติผมตกใจผมปล่อยมือ รถ จะหยุดทันทีแต่ถ้าเรายังกดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง รถก็จะถอย แป๊บหนึ่งมีรถมานะครับเนี่ยครับผมปล่อยมือปุ๊บรถก็จะหยุดทำงานแต่ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่ง รถก็จะทำงาน นะครับ แบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าถ้าเรากลัวเราสามารถที่เอามือออก และเราสามารถที่จับพวงมาลัยปึ้ง นะครับ ระบบก็ยังทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเกียร์ไป P ปุ๊บ ระบบจะยกเลิก
1,869,000 เป็นค่าตัวของเจ้า Next Gen Ranger Raptor คันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนสนใจอยากทดลองขับ หรืออยากชมรถตัวจริงนะครับ สามารถมาได้ที่โชว์รูมของ Ford RMA ทั้ง 3 สาขาได้เลยนะครับ และคลิปถัดไปจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวรอติดตามผมได้เลยครับ เต้อานนท์สุขันธกุล สวัสดีครับ